ดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของชาวราศีสิงห์ เป็นปีของการก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักอย่างแท้จริงค่ะ ดวงอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำราศีส่งพลังให้คุณโดดเด่น เป็นที่ยอมรับ แต่ก็ทำให้ภาระ ความคาดหวัง และความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ปีนี้คุณจะรู้สึกชัดว่า บางบทบาทไม่อาจหลีกเลี่ยง และบางการตัดสินใจต้องทำด้วยความกล้า ด้านการงาน เด่นมากเรื่องตำแหน่ง ความเป็นผู้นำ การบริหาร หรือการเป็นหน้าเป็นตา มีโอกาสได้รับโปรเจกต์ใหญ่ หรือถูกดันขึ้นมาอยู่ในจุดที่คนจับตามอง ข้อควรระวังคือ อีโก้ และความใจร้อน ควรฟังความคิดเห็นรอบข้างมากขึ้น การเงินมีรายรับตามผลงาน ยิ่งขยันยิ่งเห็นผล แต่ก็มีรายจ่ายเพื่อภาพลักษณ์ ครอบครัว หรือการลงทุนกับตัวเอง วางแผนดีๆ จะเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินระยะยาวได้